รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมื่อถึงวันเวลาฟ้าเปลี่ยน สิ้นสุดวันช้านานต้องมาถึง คิดถึงคืน วานก็อยากจะชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอ จากความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิตด้วยมุมมอง จะนำพาเรื่องราวประสบการณ์อันหลากหลายเหมือนกัน วัยเก๋าเล่าอาชีพ วัยเก๋าเล่าอาชีพ
สวัสดีครับผู้ชมครับอยู่กับผมวีรชัยกาญจนะทิดวนนะครับในรายการวัยเก๋าเล่าอาชีพครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับหลากหลายอาชีพของคนวัยเก๋าที่จะมาบอกเล่าประสบการณ์มุมมองแง่คิดผ่านทางอาชีพของตนเองที่ได้ทำนะครับเพื่อให้คุณผู้ชมนั้นได้มีแนวทางและก็มีแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตและทำให้การดำเนินชีวิตในยุคปัจจุบันนี้มีความมั่นคงและก็ยั่งยืนมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับเปิดรายการในวันนี้นะครับผมและทีมงานเดินทางมาอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับและณจุดตรงนี้เราเปิดรายการกันอยู่ที่พื้นที่ของอุทยานแม่ลามหาราชานุสรณ์นะครับเป็นพื้นที่เปิดแล้วก็อยู่ในการดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสิงห์บุรีด้วยณปัจจุบันเป็นพื้นที่ที่ดีครับเพราะว่าสามารถทำให้ผู้เฒ่าผู้แก่หรือว่าวัยสวนะครับเข้ามาใช้พื้นที่ณจุดนี้ในโครงการทอผู้เฒ่าแข็งแรงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างอาชีพการดูแลสุขภาพรวมถึงงานบันเทิงด้วยนะครับส่วนวัยเก๋าที่จะร่วมพูดคุยกันในรายการวันนี้นะครับก็อยู่ในพื้นที่อำเภออินบุรีที่นี่แหละครับแต่ว่าอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากที่นี่เดี๋ยวเราต้องเดินทางไปพูดคุยกับเธอนะครับเธอคนนี้นะครับเป็นวัยเก๋าที่นำเอาขยะพิษที่หลายๆคนนั้นโยนทิ้งไปนำมาใส่ความคิดสร้างสรรค์และรังสรรค์จนเกิดขึ้นกลายเป็นสินค้าหรือของที่ระลึกที่มีความสวยงามสร้างความสุขในการทำและสามารถสร้างรายได้เป็นอย่างมากให้กับครอบครัวด้วยนะครับอยากรู้แล้วว่าขยะพิษนี้คือขยะอะไรและสินค้าหรือของที่ระลึกนี้จะสวยงามสักแค่ไหนรวมถึงเธอคนนั้นจะเป็นใครเดี๋ยวเราไปหาเธอคนนั้นพร้อมกันเลยครับ
ก็อยากจะชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอ จากความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิตด้วยมุมมอง จะนำพาเรื่องราวประสบการณ์อันหลากหลายเหมือนกัน วัยเก๋าเล่าอาชีพ วัยเก๋าเล่าอาชีพ
คุณผู้ชมครับจากขยะพิษนะครับสู่งานศิลปะที่มีความวิจิตรสวยงามรวมไปถึงยังสามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวด้วย แน่นอนวันนี้วัยเก่าที่จะมาร่วมพูดคุย เราอยู่ในบ้านของเธอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ คุณสุจารีหอมนานครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมพอเข้ามาอยู่ตรงนี้ปุ๊บคุณสุจารีหอมนานหอมทันทีเลย <laughs> นะครับ แล้วไม่ได้หอมแป๊บเดียวด้วยหอมนาน
<laughs> แต่นานหอม
<laughs> ไม่สิต้องบอกหอมนานๆ คือเข้ามาตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นบ้านของของคุณสุจารีจริงๆ
<laughs> <chuckles>
ขออนุญาตเรียกเรียกอาจารย์ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เพราะว่าทราบมาว่าจริง ๆ แล้วเป็นเป็นข้าราชการครูมาก่อน
ค่ะเป็นครูค่ะ
จริงๆต้องถามแบบนี้ก่อนว่าตอนที่เป็นคุณครูเป็นอาจารย์เนี่ยครับสอนวิชาอะไรครับ
ก็สอนทุกวิชาค่ะ รวมทั้งวิชาศิลปะด้วย
เหรอครับสอนอืม
ค่ะ เพราะว่าเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก
ครับ
แต่ว่าพอหลังจากที่เกษียณมาแล้วเนี่ย พอมาทำเนี่ย เราก็หาความรู้เพิ่มเติมจากยูทูบบ้าง
อ๋อยูทูบอืม
จากใน โปรแกรม Pinterest เนี่ยจะมีเยอะมากนั่นแหละแล้วเราก็ดูจากตรงนั้น
ครับ อืมอืมอืม ครับ
อ่า แล้วก็เอามาพัฒนาตัวเอง
ครับผมแสดงว่างานศิลปะเป็นสิ่งที่อาจารย์ใส่ใจอยู่แล้ว แล้วก็ได้ได้ส่วนหนึ่งจากการเรียนรู้ไปสอนเด็กด้วย
ชอบอยู่แล้ว
แต่ว่าในระหว่างทางที่อาจจะไม่ได้สอนเด็ก
ใช่
อาจารย์ก็เติมความรู้ให้กับตัวเองจากสื่อที่อยู่รอบตัว
ค่ะ ค่ะ
เพราะงั้นมันคือมันคือการปรับตัวอยู่ตลอดเวลานะครับอันนี้คือสิ่งที่อาจารย์อาจารย์ให้ความรู้กับตัวเองอยู่อย่างสม่ำเสมอ
ค่ะ ก็ก็มีอยู่ในใจตลอดอะค่ะว่าถ้าเกษียณไปแล้ว
อ่าอ่า
ถ้าเราไปทำตัวนี้มันจะสำเร็จไหมน้ออะไรก็เคยคิดอยู่
เออ เออเออคิดมาว่าจะใช้งานศิลปะมาเป็นอาชีพตอนที่เราเกษียณแล้ว
ก็ไม่ได้คิดถึงว่าจะเป็นอาชีพ <laughs>
<laughs> คิดว่าประดับความรู้ไว้เฉยๆเผื่อทำอะไรได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะเพียงว่าอยากทำอะไรประมาณนั้นน่ะอยากทำอยู่ว่างๆแล้วอยากทำอะไรประมาณนั้นอ่า
อ่าอืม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  ครับผม อ่าแล้วมาผนวกเข้ากับตอนที่เกษียณแล้วแฟนเองก็เป็นช่างซ่อมพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าคืออันเนี้ยต้องบอกคุณผู้ชมอย่างหนึ่งผมก็มีครอบครัวที่เป็นช่างซ่อมไฟฟ้าเหมือนกันคุณพ่อ
อ่า ค่ะ ใช่ ค่ะค่ะ
มันก็จะมีพวกของเต็มไปหมดเลยของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่บางทีลูกค้าไม่เอาหรือบางทีซ่อมกลับไปไม่ได้
ค่ะ
เขาก็จะทิ้งไว้กับที่บ้านเราเลยตรงเนี้ยอาจารย์แก้แฟนอาจารย์แก้ไขปัญหายังไง
ใช่ นั่นน่ะ นั่นแหละมันเป็นการแก้ปัญหาบางอย่างชั่งกิโลขายได้
อ่าใช่
อ่า บางอย่างเราเอามาใช้ adapt เอามาใช้ในบ้านได้
ยังไง adapt ยังไง
อย่างเช่นตู้เย็นอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เราก็เอามา เอา เอาดินใส่เข้าก่อน แต่มันจะเปลืองดินนะ
อ่าอ่าอ่า
เอาโฟมใส่ข้างล่างก่อนให้มันตื้นขึ้นมา
ครับผม
แล้วก็เอาดินใส่อ่า
อ่า อ่า
แล้วก็ปลูกต้นไม้ได้
ซึ่งที่ปลูกอยู่โดยใช้ตู้เย็นก็อยู่หลังบ้านตรงนี้ <laughs> อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อ่าอยู่ตรงนี้แล้วมีอะไรอีก
อยู่ อยู่อยู่ตรงนี้ค่ะ ค่ะค่ะ แล้วก็ถังซัก ถังซักผ้าค่ะ
ไอ้ถังปั่นกลมๆใช่ไหมอ่าอ่าอ่า
ค่ะใช่นั่นแหละ ก็มีทั้งเป็นพลาสติกและสแตนเลส
ครับผม
อันที่เป็นพลาสติกนี่เราก็เอามาปลูกต้นไม้ อย่าไปไปดูได้
อ่า แล้วตัวสแตนเลสอ่ะ
อันสแตนเลส <chuckles>
นี่ไงคือถึงบอกว่าที่บ้านเป็นงานศิลปะไงเดี๋ยวถ้าไปดูรอบๆบ้านเนี่ยดูจากภาพเนี่ยจะเห็นเลย ถังปั่นเนี่ยเต็มบ้านไปหมดเลยใช่ไหมฮะอาจารย์ก็เอามามาประยุกต์
ค่ะ ค่ะ
นะครับไม่ทิ้งคือของเนี่ยมันเป็นขยะจริงๆแต่ว่าสุดท้ายก็กลายมาเป็นศิลปะแล้วก็ถูกใช้ในบ้านได้ด้วยแล้วมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ก็อย่าง อย่างอันเนี้ยทำโคมไฟใช่ไหม
อ่าโคมไฟ
เจ้าของคาเฟมาเห็นถูกใจ
เออ เออ
ก็สั่งทำ
นี่ไงกลายเป็นรายได้จากสิ่งที่เหลือใช้ไปแล้ว
ก็ก็เลยทำ ทำเขาเอาไปติดคาเฟ
นะฮะ อ่าโอเคแสดงว่าอาจารย์อาจารย์มีมีหัวคิดในการที่จะปรับเปลี่ยนทุกสิ่งอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ให้มันจากของเหลือใช้ของทิ้งให้เป็นงานที่ใช้ได้
ใช่ ใช่
พองี้วันหนึ่งเมื่อมันมาถึงงานศิลปะบนจอทีวีมันเกิดขึ้นจากไหนครับ
ค่ะ
ใครใครเป็นคนชวนใครคิดก่อน
ก็ อ๋อ แฟนเป็นคนพูดบอกว่าให้
ครับ
เอา เอาเนี้ย เอาจอทีวีที่เหลือใช้เนี่ยไอ้ที่มันใช้ไม่ได้แล้วมันเป็นขยะ
อืมอืมอืม งั้นลูกค้าก็ไม่มาเอาละอืม
อา นั่นแหละ เขาทิ้งแล้วมันเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์เป็นขยะที่ทำลายยากยังไม่รู้วิธีทำลายที่ถูกต้อง
อืม อืม เอาจริงคือมันเป็นเป็นขยะพิษ
ใช่ มันเป็นพิษ
ต้องแยกทิ้งต่างหากอ่าอาจารย์ว่าไง
ใช่ นั่นแหละ ก็ไม่มีใครรับซื้อ เขาก็เลยบอกว่า
อืม
คุณมีความรู้เรื่องการเพ้นท์ลองเอามาเพ้นท์ดูไหม
อ่าแล้วเขาบอกคุณเอามาลองเพ้นท์ไหมอาจารย์สุว่าไงอ่ะคิดอะไรอยู่ในใจอยู่ตอนนั้น
อา ก็ ก็ ก็คิดอยู่ในใจแล้วว่าอยากทำ แต่ไม่ได้คิดว่าจะเอาจอทีวี คิดแต่ว่า
<laughs>
จะให้เขาไปซื้อไม้อัดมาแล้วมาพ่นสีแล้วตัดให้
อา
เออ พอ่เขาพูดคำนี้ขึ้นมา เออ ใช่เนาะ
อืม
ก็ ก็เลยเอามาทำ
ก็เลยลองทำ
ค่ะ ลองทำ
แล้วยังไงต่ออาจารย์
ก็ไปซื้อสีเลยแล้วก็มาทำ
ก็ไปซื้อสีอาจารย์ต้องใช้สีอะไรครับ
สี อันนี้ใช้สีน้ำมันค่ะ
สีน้ำมันทำไมต้องเป็นสีน้ำมันฮะ
ค่ะ สีน้ำมัน คุณสมบัติมัน สีน้ำมันตัวนี้เป็นสีวินตันเนี่ย
ครับ
มันจะแห้งช้า แต่พอแห้งแล้วเนี่ย
อืม
เขาจะติดอยู่เลย
อ่า
ค่ะ เขาจะ
มันถาวรลบยากแปลว่าถ้าลวดลายที่เรามั่นใจแล้วเขียนลงไป
ใช่ใช่ใช่ เขียนลงไปใช่
มันจบเลยอืม
แต่ตอนยังไม่แห้งลบได้
อ่าโอเค
อ่า แต่ว่าพอแห้งแล้วเนี่ยเขาจะติดแน่น
ครับ
อ่า เพราะว่าที่ทำไว้ สี่สิบ กว่าปีก็ยังอยู่
เหรอฮะ
คงสภาพเดิม
จอแรกอะนะโอ้จอแรกอยู่ตื่นเต้นจังเดี๋ยวได้มีโอกาสได้ดูไหมครับ
จอแรกที่ ค่ะ ค่ะ ก็ยังอยู่ค่ะ
ได้ดูนะส่วนใหญ่เวลาอาจารย์วาดอย่างอย่างจอแรกที่วาดเนี่ยวาดเป็นจอเป็นภาพอะไร
ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นดอกไม้เป็นผู้หญิงอะเนาะ
เหรอผู้หญิงก็ชอบดอกไม้เนอะเออ
<laughs> เป็นดอกไม้แล้วไปเรียนมาก็เรียนดอกไม้
อ๋อเล่นแต่ดอกไม้โอเค
ค่ะ ไอ้เพ้นจอทีวีนี่ยังไม่เคยมีใครเลยเป็นคนแรก
เออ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 
<chuckles> น่าจะเป็นคนแรก
เห็นบอกว่าได้ขึ้นทะเบียนเป็น โอท็อป ของจังหวัดด้วย
ค่ะ เป็น โอท็อป แล้วค่ะ
อ่าฮะ
เป็น โอท็อป
แต่ประเด็นคือยังไม่รู้ว่าอยู่ในหมวดหมู่ไหน
<chuckles> ใช่ เพราะว่า
เออ
ยังไม่รู้จะจัดเข้าหมวดหมู่ไหน
เออจริงๆจริงๆเขามีหมวดหมู่ไหนที่เราพอจะไปได้บ้างครับอาจารย์
ก็น่าจะเป็น
ของตกแต่ง
เครื่องประดับตกแต่งอะไรประมาณนั้น <chuckles>
<laughs> อ่าอยู่ที่ว่าเดี๋ยวความนิยมว่าคนเอาไปใช้ทำหน้าที่อะไรรวมไปถึงความตั้งใจของเราที่เราทำมาแล้วเนี่ยเราอยากใช้อะไรแต่ส่วนใหญ่ก็คือเอาไปมอบให้ขึ้นบ้านใหม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาไปตกแต่งประดับบ้านให้ดูสวยขึ้น
เนี่ยเวลาเกษียณเนี่ยเขาจะเอาเอาไปอะ
อ่า
มีอยู่ปีหนึ่งที่จัดงานเกษียณ
ครับ
ที่อินบุรีเนี่ย
ครับ
ก็ ซื้อไปแจกทุกคนเลยค่ะ
อ่าก็เลยสั่งเลย
ก็เลยสั่งเลย
นะนั่นคือล็อตแรกรายแรกที่ได้ซื้อไป
ล็อตแรกใช่
แล้วก็เลยเป็นแรงบันดาลใจทำให้อาจารย์เริ่มทำเป็นอาชีพอย่างจริงจังด้วย
ใช่ใช่
โอ้ฟังขนาดนี้แล้วครับคุณผู้ชมครับ อยากรู้แล้วผมเห็นด้านในเนี่ยเป็นห้องโชว์นะครับเรื่องของอาภาพวาดต่างๆ ที่อยู่บนจอทีวีเหมือนเป็น
ค่ะ
showcase แบบหนึ่งใช่ไหมครับเดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมกันอาจารย์พาเข้าไปหน่อยได้ใช่ไหม
ค่ะ ได้ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมกันว่าความสวยงามของดอกไม้หลากหลายภาพ หลายไซส์หลายขนาดจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง และผมขออนุญาตลงไม้ลงมือทำด้วยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อ่าโอเค เดี๋ยวรีบไปที่ห้องนั้นกันเลยครับ
ค่ะค่ะ
ก็อยากจะชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอ จากความสุขเล็กๆ เปลี่ยนชีวิตด้วยมุมมอง จะนำพาเรื่องราวประสบการณ์อันหลากหลายเหมือนดัง วัยเก๋าเล่าอาชีพ
อันนี้
อืม
จะจะจะทำดอกกุหลาบตูมนะคะ เป็นตัวอย่างแล้วก็เดี๋ยวจะให้คุณทำ
ครับ อืม ได้เลยครับ เอาแล้วไง
ได้ไปกรีบมาแล้ว
เอาแล้วไง
เมื่อถึงวัน
ก่อนก่อนที่จะ
เวลาฟ้าเปลี่ยน
เอาไปลงเนี่ยต้องปั้นตัวนี้ให้ได้ก่อน
สิ้นสุดวันช้านาน
อืม
แล้วก็ค่อยเอามาทำเป็นดอกกุหลาบตูม
ต้องมาถึง
อ๋อแล้วก็ป้ายคนละด้านกันด้วยนะ
คิดถึงคื
ใช่
น
ก็ก็จะคล้าย
ตายแล้ว
วาน
ตอนนี้มือไม้สั่นหมดเลยอ่ะ
ๆ ลองดิ ลอง
<laughs> อาจารย์ต้องป้ายไม้ให้ผมหน่อย
เวลาตอนนั้น
อืม
สร้างสรรค์วันทุก
ไปทางนี้นะคะ
ป้ายทางนี้
วัน เป็นวัน
อยู่ตำแหน่งนี้
ใหม่
ตำแหน่งนี้ด้วย
ตำแหน่งนี้
ตายแล้วจะรอดไหมเนี่ย
ด้วยวัยเก่า
เถิบไปให้ถนัด
อย่างนี้ป่ะครับ
ใจ
หา
ไม่เคยหยุดเรียนรู้
<laughs>
ก้าวสู่วัน
อาจารย์ขำมาก คุณผู้ชมพยายามอยากจะโชว์ฝีมือแต่
วัน
มันยากจริงๆอ่ะมันไม่ใช่แบบว่าปุ๊บปั๊บจะเรียนแล้วทำกันได้เลยอาจารย์ก็ต้องใช้เวลาในการไปเรียนอยู่พอสมควรถูกไหมอย่างแผ่นที่ที่ที่ลงอยู่ตอนนี้อันนี้คือแผ่นจอทีวีเหรอครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้แผ่นจอทีวีแต่ว่าเป็นเป็นจอชั้นในซึ่งทำด้วยเรซิน
อือฮึ อือฮึ
อันนี้จะตัดได้ตามขนาดที่เราต้องการ
ครับอ่ะเดี๋ยวอธิบายก่อนจะคุณผู้ชมงงเวลาเวลาเอาทีวีแกะกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยเราได้จอแบบนี้ มันมีสองชั้นใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ ค่ะในชั้นที่สองจะเป็นแบบนี้
อ่า
จะทำด้วยเรซิน
อืม ครับ
อันนี้สามารถตัดตามขนาดที่เราต้องการได้
ครับผมแต่พื้นสีเป็นสีขาว
จ้ะ
อ่าอันนี้อันนี้ทุกจอมีหมด
เป็นเป็นสีขาวแต่ถ้าเราอยากจะให้เป็นสีที่เราต้องการเราก็พ่นสี
อาโอเคเผื่อลูกค้าไม่อยากได้พื้นขาวก็เพ้นเป็นสีเหลืองสีฟ้าสีเขียวตามสั่งได้
ใช้สีสเป่รย์สีกระป๋อง ใช่
อ่าอันนี้คือชิ้นที่หนึ่งนะสามารถใช้ได้
แต่
ส่วนอันนี้สีดำอาจารย์
อันนี้ต้องใช้แบบนี้เลยแล้วตัดไม่ได้
อ๋อไซส์นี้เลยต
ไซส์นี้เลย
ัวนี้ไม่ใช่เรซิน
ไม่ใช่เป็นกระจกเป็นกระจกแล้วก็เคลือบด้วยฟิล์ม
อ่าอันนี้จะเป็นจอเป็นกระจก อ่าฮะเพราะงั้นตัวนี้ไซส์มาเท่าไหร่ใช้ไซส์นั้นเลยใส่กรอบได้เลยแล้วพื้นสีเป็นสีสีดำอย่างเดียว
ใช้เท่านั้นค่ะ ใช่ สีดำอย่างเดียว
โอเคเพราะงั้นลูกค้าก็คือสั่งสั่งสั่งได้เลย
ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตัวนี้อย่างที่อย่างที่เราดูอยู่ว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแสดงว่านี่ตัดมาจากพื้นสีขาวเมื่อกี้แล้วก็พ่นเป็นสีดำช่วยเข้าไป
ใช่
นะก็จะเป็นเป็นเป็นงานสร้างสรรค์เพิ่มเติมได้ต้องถามก่อนตอนนี้อาจารย์ทำเป็นรูปอะไรครับดอกอะไร
จะเป็นรูปดอกกุหลาบค่ะ
ดอกกุหลาบ
อันนี้ อันนี้เป็นดอกตูมนะคะ
อือฮึ
อันนี้น่าจะ จะออกจะแย้มแล้ว
<laughs> เราไปทำให้เขาแย้มเดี๋ยวเขาอยากได้ดอกตุมๆให้มันดูสวยราคาก็ตกหมดไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ใช้ความสามารถของอาจารย์แก้ไขอีกทีหนึ่งต้องขออภัยมันอย่างสูงครับปกติหนึ่งชิ้นหนึ่งงานเนี่ยอาจารย์ใช้เวลาทำนานเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณสองชั่วโมงคงน่าจะเลย
ไซส์ประมาณนี้เนาะ
ถ้า ถ้าไซส์เนี้ยประมาณสองชั่วโมงได้
ถ้าไม่มีผมก่อกวน
<laughs>
<laughs> ประมาณสักสองชั่วโมงอาจารย์ไซส์นี้คือไซส์เล็กสุดไหมที่อาจารย์เคยทำ
เล็กกว่านี้มีค่ะ
เล็กกว่านี้ประมาณไหนอะประมาณครึ่งหนึ่งหรือไง
ครึ่ง ครึ่งหนึ่งของอันนี้
ครึ่งหนึ่งของอันนี้ถ้าครึ่งหนึ่งก็จะเร็วกว่าไหม
ค่ะ ก็เร็วกว่า
เร็วกว่า
ค่ะ
ใหญ่สุดที่อาจารย์เคยทำไซส์ไหน
ไซส์ทีวี
จอกี่นิ้ว
ห้าสิบ ห้าสิบสองนิ้ว
ห้าสิบสองนิ้วอะไรประมาณอย่างนี้ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงเนาะ
ค่ะ
อ่าซึ่งซึ่งในห้อง showcase เนี่ยอาจารย์ก็จะเก็บรายละเอียดเก็บของวัตถุดิบต่างๆรวมถึงงานศิลปะที่อาจารย์ได้ทำเนี่ยเอาไว้ตรงนี้เยอะเลยทีเดียวอาจารย์ทำต่อได้เลยนะฮะ
ค่ะ ได้ค่ะ
โอเคสีที่ใช้คือสี
สีน้ำมันค่ะ
สีน้ำมันนะฮะก็แล้วแต่จะไปหาซื้อกันมา
ค่ะ
นะครับอาจารย์ก็ต้องอาจารย์บอกว่าสำคัญที่การนวดสีใช่ไหมครับ
ค่ะต้องนวดสีให้ได้ก่อน
นวดสีให้ได้เหมือนเราจะทำเขาเรียกอะไรทอดแป้งขายเนี่ยมันก็ต้องนวดแป้งให้มันถึงถึงถึงส่วนผสมทั้งหมดนะฮะให้มันเป็นตัวของมันขึ้นมาเสร็จปุ๊บอาจารย์ก็จะเอามาลงตามภาพเออแล้วอาจารย์ภาพตรงไหนอ่ะอาจารย์ไปดูภาพมาจากไหนครับ
คิดเอง
เอ้ยจริงเหรอ
<laughs> เออ freehand ด้วย
เหรอ
ไม่มีแบบ
เห็นไหมคือสังเกตไหมผมอาจารย์ไม่มีแบบในการร่างเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์คือร่างทุกอย่างอยู่ในจินตนาการเห็นตรงนี้อยู่กี่ดอกครับอาจารย์
หมายถึงยังไงคะ
เนี่ยอาจารย์ทำทั้งหมดกี่ดอกที่ที่จะอยู่ในพื้นที่เนี่ย
ประมาณหกดอก
เห็นหกดอกคุณผู้ชมเห็นไหมผมยังไม่เห็นเลยผมเห็นถ้าอาจารย์ไม่ลงมือคือผมไม่เห็นจริงๆหกดอกจะปรากฏอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นสาเหตุทำให้สีที่อาจารย์ใช้มีทั้งสีเหลืองสีเหลืองเข้มสีเขียวใช่ไหมครับแล้วก็มีสีขาวผสมไปต่างหากรวมถึง
ค่ะค่ะ ค่ะ
ถ้าจะมีสีอื่นเพิ่มก็ไม่ว่าก็แล้วแต่ว่าเราจะไปเลือกสรรหาซื้อมาอาจารย์บอกว่ามีอุปกรณ์เพิ่มเติมอีกไหมครับนอกจากตัวสีแล้ว
มีสี แล้วก็สิ่งที่ต้องใช้มีพู่กัน
อืมผมมีพู่กัน อ่า
มี มีกลวย กลวยสี
มีกรวยสี
ค่ะกลวย
อ่า เอาไว้ใส่สีเนาะเวลาจะหยอดอ่าแล้วมี
ค่ะ ค่ะแล้วก็มีเกลียงนี่แหละ
มีเกรียงแผ่นกระเบื้องก็ใช้นิดหน่อยเนาะ
ที่สำคัญ อ่า ใช้ ใช้แผ่นกระเบื้องเรานี่แหละ
อ่า อาจารย์มีน้ำมันด้วย
แล้วก็มีน้ำมัน น้ำมันชื่อน้ำมันลินสีดค่ะเป็นน้ำมัน
ครับผมตัวนี้ช่วยอะไรครับ
ที่ช่วยทำให้ตัวนี้นี่ เอ่อ เกิดความเงาฮะฮะ
มันลื่นมัน มันความเงามันผสมกันง่ายอ่า
ฮะฮะเกิดความเงาค่ะ
อ่าใครเรียนศิลปะมาเทปเนี้ยดูรายการอยู่เข้าใจเลยอ่าอาจารย์ก็ทำต่อไปเรื่อยๆอ่าอาจารย์ผมแอบเห็นข้างหลังเนี่ยนอกจากอาจารย์เพ้นจอทีวีแล้วก็มีเพ้นขวดแก้วด้วยครับ
ค่ะ ขวดแก้ว
อืม
เอ่อ มีสั่ง มีลูกค้าสั่งเอาไปทำของชำร่วยเวลางานแต่งอะไรเงี้ยอ่ะ
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นงานศพนี่เขาก็เอาใช้เหมือนกันแต่ว่าจะเล็กกว่านี้
ครับผม
แล้วเขาก็เอาไปใส่อะไรน้ำมันหอมระเหยอ่ะ
อ๋อเอาไปแจกผู้มาร่วมงาน
อ่าอะไรพวกนั้นอ่ะอ่า อ่าเขาก็สั่งเป็นร้อยอ่ะ
สั่งเป็นร้อยแล้ววันวันหนึ่งเนี่ยอาจารย์ทำงานถ้าเป็นจอทีวีแบบเนี้ยอาจารย์ทำได้สักกี่ชิ้นวันหนึ่ง
ค่ะ อ่ะ ก็น่าอย่างมากสุดก็ได้แค่สอง
สองชิ้นคือเช้าชิ้นหนึ่งบ่ายชิ้นหนึ่งงี้
สองชิ้นค่ะ ใช่ใช่บางทีมันก็ใช้สายตาเยอะเนาะเราอายุเยอะ
เออผมจะถามด้วยเหมือนกันว่าด้วยความเป็นวัยเก่านี่สายตามีปัญหาไหม
เรา อ่าเราอายุเยอะ
อืม
อ่ามันก็ต้องถนอมไว้หน่อย
<laughs> นะอย่างน้อยให้มันใช้โดยธรรมชาตินี้ได้นานๆขึ้น
ค่ะ
ก็ถ้าเป็นจอทีวีก็อาจจะได้แบบสักวันละสองชิ้นแต่ถ้างานใหญ่จริงๆแบบห้าสิบนิ้วก็วันละชิ้นไหมอาจารย์
โอ้สองวัน
สองวันใช่ไหมอ่าแต่ถ้าเป็นงานเล็กๆอย่างงานแก้วที่เป็นของชำร่วยแบบเนี้ยอาจารย์
ค่ะ ก็วันหนึ่งได้หลายอันค่ะประมาณสิบอันได้
สิบอันได้เนาะอ๋อเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ออเดอร์ด้วยแล้วก็อยู่ระยะเวลาที่คุยกับลูกค้าด้วยใช่ครับเคยรับออเดอร์เยอะสุดกี่ชิ้นครับอาจารย์
ค่ะค่ะ ค่ะ ถ้าชิ้นใหญ่ๆแบบเนี้ยยี่สิบชิ้น
อืม ภายในเวลา
น่าจะเกือบเกือบครึ่งเดือนเนี่ย
เดือน เกือบเกือบครึ่งเดือน
แต่ว่าถ้ารอให้แห้งถ้าเป็นแบบเนี้ยถ้าเป็นกุหลาบแบบนี้
อืม
ต้องเป็นเดือน
อืม
เราเสร็จแต่ว่า
สีไม่เสร็จ
สีไม่แห้งใช่
สีมันแห้งช้านะธรรมชาติสีน้ำมันแห้งช้า
ใช่สีแห้งช้าแต่ว่าจะทนจะติดทน
อ่าโอเคเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่งานที่สั่งมาก็ต้องให้เวลาของอาจารย์ในการทำด้วยนะฮะ
ใช่ใช่ ต้องมีเวลา
อืมโอเคชิ้นหนึ่งอาจารย์ขายอยู่เท่าไหร่
เริ่มต้นที่สามร้อย
สามร้อยอืม
แล้วก็สูงสุด สามพันห้า
เหรอ
อย่างชิ้นใหญ่นะสามพันห้า
อ๋อมีสามพันห้าอยู่ตรงนี้ด้วยอ๋อโอเคก็จริงๆก็ราคาก็ไม่แพงนะ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ก็เราเอาจาก <laughs> วัสดุเหลือใช้
<laughs> แล้วตอนแล้วตอนนี้พอเอามาทำแบบนี้เยอะขึ้นครับอาจารย์ช่วยระบายขยะพิษก็คือจอทีวีในร้านแฟนเนี่ยได้เยอะไหมครับ
เรา ได้เยอะเลยค่ะได้เยอะเลยแล้วก็
ได้เยอะเลยใช่ไหม
<laughs> แล้วก็เพิ่มมูลค่าไปได้เยอะเยอะมากนะ
<laughs> ใช่ป่ะ เออแล้วแล้วลูกค้าที่ตามมาจากงานโอท็อปอะไรอย่างเงี้ย
มีค่ะส่งส่งทาง
อ่าฮะ อืม ส่งไปไกลสุดนี่ตอนนี้ถึงไหนครับอาจารย์
ชลบุรีค่ะ
ชลบุรี
ค่ะชลบุรีเนี่ยซื้อซื้อไปแล้วแล้วก็ตามมาซื้ออีกเยอะเลยแล้วก็
อืม
ตอนหลังซื้อแบบเปลือยๆเลย
ครับ
เปลือยๆคือไม่ใส่กรอบแบบอันนี้
โอ้ไม่ใส่กรอบด้วย
อ่าเนี่ยเขาเอาไปตั้งที่ทำงานแล้วเขาก็ถ่ายรูปมาให้ดู
อ่า
ว่า ว่าเขาตั้งที่ทำงานเขาแบบนี้นะ
ครับผม
แล้วก็ส่งมาให้ดู
ครับอืมแล้วแล้วแล้วมีเปิดเปิดให้ให้เรียนไหมครับมีใครสนใจมาเรียนกับอาจารย์
มีเวิร์กช็อป
อืม
เด็กๆมาเรียนแล้วก็ นี่กำลังจะไปสอนของกศน
อ๋อครับ
ค่ะกศน
อ่าเพราะงั้นก็จะได้เอ่อกลุ่มนักเรียนวงกว้างเพิ่มมากขึ้นอาจารย์ตั้งตั้งชื่อแบรนด์ของตัวเองหรือยังครับ
ค่ะ ตอนนั้นจะไปออกโอท็อปนะรีบๆเอ๊ะตั้งอะไรดีตั้งบอกว่าอะไรนะเนี่ย
ครับ ศิลปะบนจอภาพ
ศิลปะบนจอภาพ
อ่าเอาแบบนี้เลย
และแต่ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นศิลปะรักโลกกว่า
อืมไม่เอาขยะพิษนะครับอ่ะดูนี่คือผลงานที่อาจารย์สุทำให้ดูเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
จริงๆอาจารย์บอกว่าแผ่นนี้น่าใช้เวลาประมาณสักสองชั่วโมง แต่เนี้ยอาจารย์คืออยากให้ทางรายการได้เห็นว่าสมค่อนข้างสมบูรณ์หรือว่าสมบูรณ์แล้วมันเป็นยังไงใช่ไหมครับ อาจารย์ สวยมากเลยครับอาจารย์หกดอกจริงๆ เห็นอยู่ในความคิดเลย แล้วก็ถ่ายทอดออกมา มีมีตั้งชื่อไหมครับ ชื่อผลงานนี้ชื่อว่า
เอาอะไรดีกุหลาบกุหลาบแสนรัก
อะไรดี กุหลาบแสนรักอ่าแฟนรายการที่ดูอยู่ชอบบ้างหรือเปล่า นี่คือไซส์ที่อาจารย์วาดได้รวดเร็วมาก และอาจารย์ก็มีเซ็นชื่ออยู่ด้านล่างด้วย เป็นชื่ออาจารย์เองคือสุจารีนะฮะ เป็นโลโก้เรียบร้อยเลยนะ อันนี้ก็เดี๋ยวต้องรอให้แห้งอีกประมาณเท่าไหร่เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งอะ
เดือนหนึ่งสีน้ำมันก็จะแห้งยากนิดหนึ่งนะฮะ แล้วก็อาจารย์มีกรอบแล้วก็มีที่แขวนมาให้เป็นที่เรียบร้อย ก็สามารถนำไปตกแต่งบ้านได้เป็นอย่างดีสวยงามเลยจริงๆนะฮะ ทีนี้อย่างที่บอกคือนี่เสร็จแล้วนะ ทีนี้ในห้องนี้อย่างที่บอกคือเป็น showcase ที่มีรวมไว้หลายผลงานเลยทีเดียว เดี๋ยวขออนุญาตอาจารย์พาไปดูในแต่ละชิ้นหน่อยว่าสวยแค่ไหน นะครับอ่ะคุณผู้ชมไปพร้อมกันเลยครับ
ก็อยากจะชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอ จากความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิตด้วยมุมมอง จะนำพาเรื่องราวประสบการณ์อันหลากหลายเหมือนดัง วัยเก๋าเล่าอาชีพ
โอ้โหอาจารย์ครับ เต็มไปหมดเลยกับชิ้นนี่คือชิ้นงานที่อาจารย์ทำเองทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มีแต่ดอกไม้แล้วก็มีแบบว่าหลายสิ่งหลายอย่างหลายไซส์หลายขนาดหลายกรอบหลายทุกสิ่งอย่าง คือจะบอกว่าเป็นผลงานของอาจารย์ทั้งหมดเลย เหมือนเราเดินมาอยู่ท่ามกลางกลางทุ่งดอกไม้นะครับ ถ้ามีกลิ่นอีกนิดนึงนี่ใช้ได้เลยนะครับอาจารย์ นะครับ อาจารย์ณตรงนี้เนี่ยก็เป็นหลายสิบผลงานเลยทีเดียว
ใช่
ใช่ไหมฮะอาจารย์ชอบวาดดอกไม้เป็นหลักเลย นะครับชอบมาก
ชอบค่ะ ชอบดอกไม้ค่ะ
มีมี
ดอกไม้ต้นไม้
มีใครมาสั่งเป็นรูปแบบอื่นบ้างไหมอาจารย์จะบอกเขาว่าอืม
มีค่ะแต่ว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้ลองทำ
<laughs> ยังไม่ได้ลองทำ
<laughs> ถนัดอย่างเดียวค่ะ
ถนัดอย่างเดียวคือแบบนี้ใช่ไหมฮะอ่าโอเคขอใช้เวลาในการเรียนรู้เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะฮะเพื่อสร้างสรรค์ผลงานอื่นๆเพิ่มเติมได้อีกนะครับอาจารย์ถามนิดนึงสิครับบางทีมีคนดูรายการหรือว่าจริงๆอาจจะก่อนหน้านี้ที่รู้จักอาจารย์อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เข้ามาขอเรียนรู้เพิ่มเติมเนี่ยเขาสามารถเข้ามาเรียนที่ห้องนี้เลยไหมครับอาจารย์
ได้ค่ะได้ค่ะ
อืม ก็ได้เลยอาจารย์
ยินดียินดีต้อนรับ
อาจารย์จัดอุปกรณ์ทุกอย่างอาจารย์จัดอะไรให้เขาหมดทุกอย่างเลย
<laughs> ได้ได้ค่ะ
อืมแล้วอาจารย์ก็ดูแลด้วยตัวเองด้วย
ตัวต่อตัวได้
ตัวต่อตัวก็ได้ด้วยอ่ามาเป็นกลุ่มเล็กมาเป็นกลุ่มใหญ่มาตัวต่อตัวอาจารย์ก็ยินดีหมดเลยนะฮะแล้วทีนี้อยากจะสังเกตนิดนึงว่าแต่ละภาพที่อาจารย์ได้วาดลงไปเนี่ยก็จะมีความแตกต่างของพืชพันธุ์ของดอกไม้นะครับแล้วก็มีการนำเสนอที่แตกต่างกันออกไปแต่อีกสิ่งหนึ่งก็คือด้วยความที่เพ้นท์อยู่บนจอทีวีอยากเห็นอยากให้ดูด้านหลังอาจารย์นิดนึงอันเนี้ยจอทีวีถ้าคุณผู้ชมดูดีๆนี่คือเปิดไฟจอทีวีอยู่
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับอาจารย์
ค่ะ อันนี้เป็นเป็นจอทีวี เอ่อเอาเอาจอสีดำๆออกไปและจอชั้นที่สองจะเป็นเป็นเรซินสีขาวใช่
ครับ สีขาวใช่ไหมเป็นเรซินอ่า
ค่ะ แล้วทีวีอันนี้ก็ยังมีมีไฟของเขาอยู่เหมือนเดิม
อ่า นี่คือทีวีปกติเลยอ่าเพียงแต่ว่าเหลือชั้นจอเป็นชั้นเรซินเท่านั้น
อันนี้เป็น ปกติของเขา ใช่ใช่เราก็สามารถ
อ่า
adapt เอาไปทำโคมไฟได้
เนอะคือไม่อยากไม่อยากใช้แล้วก็ดึงปลั๊กออก มันก็จะเป็นภาพมืดๆปกติ
ใช่
แต่พอเสียบปลั๊กปุ๊บมันก็จะมีลูกเล่น
ใช่ แต่พอมืดแล้วก็ยังสวยก็ก็สวยแบบเนี้ย
ใช่ไหม
อีกแบบ
มันก็แล้วแต่คนชอบเนาะอ่าแต่ว่าดูในจอทีวีนะปัจจุบันอาจจะดูจูแสงฟุ้งไปนิดนึงแต่ของจริงสวยมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถติดต่ออาจารย์ได้เหมือนกัน
ถ้ากลางคืนอาจจะดี
ใช่ไหมฮะ อาจารย์ถามนิดนึงสิครับว่าทำจนมาเป็นอาชีพแล้ว มีออเดอร์เยอะแยะเลยทั้งประเทศก็สั่งมาที่อาจารย์ จริง ๆ แล้วในความเป็นคุณครูที่ผ่านมาทั้งชีวิต กับณปัจจุบันที่มีความสุข กับการเป็นศิลปินทำงานศิลปะแบบเนี้ย
ค่ะ
อาจารย์ชอบแบบไหนมากกว่ากัน
มันมีสุขทั้งสองแบบนะคะแต่มันคน
เหรอเป็นครูเป็นครูสุขยังไงเป็นครูสุขยังไง
แต่มันคนละแบบกันเป็นครูก็สุขอยู่กับเด็กได้อยู่กับเด็กทำให้เราจิตใจเราร่าเริงไปด้วย
อือฮึ
<laughs> เป็นเด็กไปด้วย
<laughs> อ่าอ่าอ่า
แล้วก็เราก็ได้ถ่ายทอดความรู้อะไรเงี้ยให้เขาหลายๆแขนงวิชา
ครับผม อ่า
แต่มาอยู่ณจุดนี้ เราก็ได้อยู่กับตัวเอง
อืม
เหมือนมีสมาธิเพิ่มขึ้น
ครับ ครับ อืม
ก็ก็ดีไปอีกแบบหนึ่ง
ครับ คือพอมีสมาธิมากขึ้นเนี่ยอันนี้เรื่องจริง เพราะว่าโดยตัวอาจารย์เองอยู่กับทีมงานมาตลอดทั้งวันนี่ตั้งแต่ก่อนถ่ายรายการจนถึงตอนนี้อาจารย์เป็นคนคุยแล้วมีความสุข เป็นคนที่หัวเราะร่าเริงอยู่สม่ำเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้มีชีวิตในช่วงบั้นปลายที่มีความสุขด้วย และได้เงินไปด้วยในเวลาเดียวกัน
ที่แน่ๆคือไม่เป็นโรคซึมเศร้า
<laughs> เห็นไหมมันคือการ
<laughs> มีกิจกรรมทำ
พอมันรู้ตัวเองอ่ะมันคือการเยียวยาตัวเองไปพร้อมๆกันใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ถูกต้องเลย
อ่าพอมันเยียวยาตัวเองโดยที่ไม่ต้องใช้ยา ไม่ต้องหาหมอมันคือต้นทุนที่ดีที่ทำให้อาจารย์มีความสุขในบั้นปลายชีวิต ใครที่สนใจงานของอาจารย์แบบนี้ครับนอกจากจะเพ้นท์ลงจอทีวี เพ้นท์ลงเมื่อกี้ที่บอกคือเป็นงานแก้ว
เป็นฮะเป็นขวดแก้วขวดขวดพวกกาแฟพวกอะไรเนี่ยเอามา
อืม ครับ
ทำเป็นแจกันได้เอามาใส่ของก็ได้ใส่น้ำตาลทรายใส่กาแฟอะไรพวกเหล่านี้
อืมอืม ครับผม
ก็ก็ก็ได้มันก็จะสวย
อาจารย์อาจารย์เพิ่มมูลค่าให้
เพิ่มมูลค่าให้ค่ะ
อ่าอาจารย์ยังยังเพ้นท์ลงอะไรได้อีกครับ
เพ้นลงผ้ากระเป๋าผ้าที่เราหิ้วกันตอนนี้ก็
อือฮึ อืม
เรารณรงค์ไม่ไม่ใช้ถุงพลาสติก
ครับผม
อ่าเราใช้ถุงผ้ากัน
อืม ครับ
อ่าก็เพ้นกระเป๋าให้มันสวยๆอีกหน่อยจะได้หิ้วไปสวย
อ่ะ อ่านะฮะทั้งหมดเนี้ยใครสนใจเรื่องของคอนเซปต์อยากได้กี่ชิ้นอยากลงเอ่อเนื้องานแบบไหนอันนี้ติดต่อกับอาจารย์ได้เลย
ได้เลยค่ะ
อาจารย์มีช่องทางในการติดต่อยังไงบ้างครับ
ก็โทรโดยตรงเลยที่ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ สาม สาม เจ็ด สอง เก้า
ครับผมอืม
อ่าแล้วอีกช่องทางหนึ่งก็ทาง Facebook ในสุจารีสตูดิโอ
ครับผม
ก็มีเบอร์โทรอะไรอยู่ในนั้นเสร็จเรียบร้อยค่ะติดต่อได้
ติดต่อได้นะครับ หรือว่าติดต่อผ่านมาทาง โอท็อป สิงห์บุรีได้ไหม
ทางโอท็อปสิงห์บุรีก็ได้ค่ะอ่า
อ่า เราเป็นสินค้า โอท็อป เป็นที่เรียบร้อย
ค่ะค่ะ
นะครับ ก็เป็นช่องทางที่สามารถติดต่อและได้งานความคิดสร้างสรรค์ศิลปะสวยๆแบบนี้ไปอยู่เพื่อใช้งานหรือว่าไปประดับบ้านได้ด้วยนะครับ สุดท้ายครับอาจารย์ฝากถึงคุณผู้ชมที่ชมรายการหน่อยที่อยู่ในความเป็นวัยเก๋าเหมือนกัน จะสร้างความสุขสร้างแรงบันดาลใจให้เขาเนี่ยมีความสุขและอาจจะสร้างเป็นอาชีพได้เหมือนเรายังไงได้บ้างครับอาจารย์เชิญครับ
ก็ฝากสำหรับผู้สูงอายุแล้วก็วัยเกษียณทั้งหลายนะคะ อยู่บ้านเฉยๆก็จะทำให้เป็นโรคซึมเศร้าได้ นะคะ ก็ หากิจกรรมทำไม่จำเป็นต้อง เอ่อเพ้นภาพอย่างดิฉันละค่ะอาจจะเป็น ร้องเพลงก็ได้คาราโอเกะก็ได้ปลูกต้นไม้อะไรที่ชอบอย่างเงี้ยนะดิฉันก็ทำมาหลายอย่างแล้วหลังจากเกษียณมีทั้งปลูกต้นไม้มีทั้งทำสวนผัก ไม้ดอกไม้ประดับรอบบ้านเลย แล้วก็มีเพ้นท์เนี่ยแหละค่ะ แต่ก็ยังมีกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือ เปิดเวิร์กช็อปสอนเด็กๆแล้วก็บุคคลทั่วไปที่ที่มาที่สนใจแล้วกันค่ะอย่าปล่อยให้
อืม
เวลาหมดไปโดยเปล่าประโยชน์นะคะ
ครับว่าเวลาว่างมีเยอะขึ้นในช่วงวัยนี้นะครับ แต่ว่าสามารถหยิบจับทุกวินาทีทุกนาทีให้เป็นประโยชน์และสามารถที่จะเป็นเครื่องมือในการเยียวยาตัวเองให้มีความสุข และอาจจะกลายเป็นอีกจุดหนึ่งที่กลายเป็นอาชีพให้เราได้สามารถดูแลตัวเราเองได้อย่างมีความสุขแล้วก็มั่นคงมั่งคั่งในจุดเล็กๆและให้ค่อยๆโตขึ้นเหมือนอย่างที่อาจารย์สุนะครับได้นำเสนอให้กับพวกเราได้ดูตลอดทั้งรายการเลยทีเดียววันนี้ขอบคุณอาจารย์สุมากๆนะครับที่มาสร้างแรงบันดาลใจให้กับวัยเก๋าของเราขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับชมวัยเก๋าเล่าอาชีพในครั้งนี้นะครับน่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมได้เป็นอย่างดีครับว่าในช่วงเวลาวัยเราแบบนี้เวลาว่างเหลือเยอะแต่ใช้ทุกวินาทีครับเพื่อทำสิ่งที่เราชอบและสิ่งที่เราชอบต่างๆเหล่านั้นอาจจะกลายเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพแบบเบาๆแต่รายได้มหาศาลให้กับเราได้ด้วยเช่นเดียวกันในอาจารย์สุที่มาสร้างแรงบันดาลใจนะครับคุณผู้ชมครับติดตามรายการวัยเก๋าเล่าอาชีพแบบนี้นะครับได้เป็นประจำทางสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการกับผมวีรชัยกาญจนทิติวรนะครับวันนี้ผมอาจารย์สุรวมถึงทีมงานรายการทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ
เก๋าเล่าอาชีพ อยากจะชวนดูหากเวลามีมากพอ ความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิต หาเรื่องราวประสบการณ์หลากหลายมุมมอง